อรุณสวัสดิ์ยามเช้าที่ Wild Mahseer Balipara ค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ กานต์ก็จะพาทุกคนไปชมสวนพฤกษศาสตร์ ซึ่งสวนแห่งนี้นะคะ เราก็จะมีนกนานาชนิดให้เราได้เห็นนะคะนี่ดูด้านหลังเขาบอก ลิงค่ะ ไม่ใช่นก เมื่อเช้าได้ยินเสียงเหมือนกันว่ามันฟัดกันอยู่หลังห้อง เอาง่ายๆว่าสวนแห่งนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์มาก ฉะนั้นระหว่างที่เราเดินชมสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยเราก็สามารถที่จะเห็นสัตว์ชนิดอื่นได้ด้วยนะคะ ระหว่างนี้เราก็รอเจ้าหน้าที่มาพาเราไปชมสวนค่ะ นอกจากการที่จะมาดูสวนพฤกษศาสตร์แล้วนะคะ ที่นี่ยังมีกิจกรรมอีกมากมายให้เราได้ทำกัน ไม่ว่าจะเป็นโยคะ ปลูกต้นไม้ นี่มีกิจกรรมทอผ้าด้วย ดูการทอผ้านะคะ bird watching ดูสัตว์ป่า เขาบอกว่าที่นี่ยังมี breathe cleanest air ด้วย สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าปอดนะคะ แต่ต้องมาช่วงเวลาดีๆหน่อยนะ เพราะว่าบางทีถ้ามันชื้นมากๆ เราอาจจะไม่สบายได้นะคะ มี cycling ด้วยนะ มีดูปลาโลมาด้วย มีปลูกต้นไม้ด้วย และที่นี่ยังมี Festival Beat ด้วย มีการตีกลอง ส่วนใหญ่ที่เขามากันนะคะสำหรับคนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะซื้อแพ็กเกจมาประมาณ 3 วัน 2 คืน 4 วัน 3 คืน เพราะดูจากกิจกรรมแล้วเนี่ยอยู่คืนเดียวคงไม่น่าจะพอนะคะไปเดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะ
So in this property, we have 300 plus plant species, different types of plants. We have 8 different species of bamboos, and here we have found 94 types of birds and 72 types of butterflies.
โอเค
We will see different types of bamboos here.
โอเค ตอนนี้เขาก็จะให้ดูพันธุ์ของต้นไผ่นานาชนิดนะคะ ว่ามันมีพันธุ์อะไรบ้าง
Come.
โอ้โหดูต้นดูดิ สายพันธุ์ของต้นไผ่โหนี่ต้นใหญ่มาก
This is a dragon bamboo. So
Dragon Bamboo
yes, this is the largest bamboo in the world,
โอ
and this grows 30 to 40 centimeter per day in monsoon season.
้ ว้าใหญ่มาก เท่ากับ3คืบเลยนะ So how many years old for this one? 20 years. โอ้20 ปี
เหมือนแอฟริกาเขาก็จะใช้แบบใช้ใบข่อยหรือต้นน่ะ
ต้นข่อย ใช้ก้านเหรอแล้วมา
เออใช่ก้านยียีเหมือนแอฟริกาใช่ไหม
ส่วนนี้นะคะไผ่น้ำเต้าค่ะ
ไผ่ปุ่มอันนี้ไผ่
So this is another type of bamboo. This is Buddha bamboo.
Buddha bamboo
And these are ornamental bamboos. This is a blackboard tree. Earlier, blackboards are made from this tree particularly. So nowadays we have whiteboards in schools and all. So earlier it is in like blackboards
อือฮึ
from the wood.
อันนี้เป็น กระดานดำนะคะ ที่เราใช้กันเนี่ยคือกระดานดำ ต้นไม้ต้นนี้
And this is a star fruit tree.
Star Fruit Tree ต้นมะเฟือง ระหว่างที่เราเดินไปนะคะ เราก็ต้องทำมือเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อกันแมลง <laughs> เขาบอกว่านี่คือกิจกรรมกอดต้นไม้ เหมือนการถ่ายเทพลัง เขาเรียกว่าการสัมผัสกับต้นไม้ เป็นการถ่ายเทพลังของกันและกัน การถ่ายเททางธรรมชาติ นี่คือต้น
This is a wild fig tree.
ลูกฟิกนะ คะ
Fig, yes.
ถ้าพอมันแบบลูกใหญ่มากๆ เขาก็สามารถกินสดได้เลยนะ ลูกฟิกแบบนี้
Raining.
แต่ถ้าวิธีถนอมอาหารก็คือแบบเอามาทำให้มันแห้งหน่อยนะ แล้วก็ไว้กินได้นานๆ
So this is a giant bamboo. This is a local bamboo here,
อ๋อ
and the bamboo shoots are edible of these bamboos.
โอเค อันนี้ก็จะเป็นต้นไผ่ท้องถิ่น อาหารที่เรากินเนี่ยเขาก็จะเอามาจากหน่ออันนี้
These are spines on the bamboos, and earlier barricades are made from these bamboos.
อ๋อ
Fencing.
อือฮึ ก็ดูจากลักษณะของไผ่อันนี้แล้วมันจะมีหนามใช่ไหมคะ เขาก็จะเอาไผ่พวกนี้มาทำเป็นเหมือนแบบรั้ว ป้องกัน เนี่ยนะคะ ระหว่างที่เราพักเบรกเนี่ยนั่งตรงนี้ เราก็จะได้ยินเสียงนกเนี่ยนานาชนิด เพื่อนๆได้ยินไหมคะ เขาเรียกว่าเป็นการนั่งฟังเสียงธรรมชาติอย่างแท้จริง ถือว่าในโซนนี้นะคะเป็นป่าดิบชื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก จากที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยบอกได้เลยว่า ถ้ามาจริง มันได้ฟีลกว่ากันเยอะเลย ต้นไม้แสนต้นเนี่ย สามารถ generate ก็คือสร้างออกซิเจนที่บริสุทธิ์ให้เราได้สูดได้ <sighs> สดชื่น อันนี้ก็จะเป็นต้นชานะคะที่เรา เรียกกันว่า
Yeah, you can take photo inside.
อัสสัมที
I will show you the.
ต้นชาจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการน้ำแต่พออยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำเขากลับอยู่ไม่ได้กลายเป็นว่าต้องอยู่ในพื้นที่แห่งนี้แล้วคอยให้น้ำเขาแล้วก็แม้แต่ต้นชาเองเนี่ยก็ต้องการความร่มเย็น ต้องการเงาของต้นไม้ใหญ่เหมือนกันเขาก็เลยปลูกต้นไม้พวกนี้ บริเวณรอบๆซึ่งต้นนี้ก็เป็นต้นนีมนะคะนอกจากที่จะปลูกให้ร่มเงาแล้วเนี่ยใบนีมเองเนี่ยยังเอามาทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางด้วยพวกสบู่นีมเองก็ดีโฟมล้างหน้านีมอะไรอย่างเงี้ยที่คนอินเดียเขาเอามาใช้กันของผลิตภัณฑ์ฮิมาลายานะคะ ไปเดี๋ยวเราเดินดูต่อกันค่ะ สำหรับต้นชานะคะ วิธีการเพาะปลูกของเขาเนี่ยก็คือการเพาะชำโดยการตอนกิ่งนะคะ จากต้นชา ซึ่งเขาก็จะดูอายุที่เหมาะสม แล้วก็ตอนกิ่งต้นนั้นเหมือนกับพวกมะนาวอะไรเงี้ยมีอายุ 1 ปีถึง 3 ปีถึงจะเอาต้นพวกนั้นเนี่ยมาตอนกิ่งแล้วเพื่อมาทำการชำเพาะเลี้ยงประมาณ 1 ปี แล้วก็ชาพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะปลูกจนถึงอายุราวๆ 40 ถึง 60 ปี ตามที่คุณลุงเขากล่าวมาเมื่อกี้นี้นะ อย่างต้นนี้เนี่ยมีอายุราว 25 ปี ดูจากลำต้นของต้นชาได้ว่ามันจะมีความหนาขึ้น ส่วนทางด้านนู้นที่เราเห็นนู่นตรงนู้นไกลๆไปอีก จะมีอายุราว 5 ปีนะคะ วิธีการเก็บของเขาเนี่ยเขาจะมาเก็บช่วงเช้า นะคะ แต่ถ้าอากาศที่นี่เย็นเนี่ยเขาก็จะเก็บได้ตั้งแต่ 7:30 จนถึง 4 โมงเย็นเลยนะ ซึ่งต่างจากบ้านเราเนอะจะเก็บแค่ช่วงเช้าช่วงเดียว แต่ชาที่นี่เขาบอกว่าเป็นชาที่ขึ้นชื่อมาก พูดถึงเรื่องชาก็ต้องคิดถึงชาอัสสัมนี่เลยค่ะ เขาใช้ 3 ใบ อิเมโจไตอ๋อไม่ใช่ชาเขียว <laughs> นี่นะคะยอดที่สมบูรณ์ วิธีการเด็ดอะ ฟับ ไปเลย
กินได้ไหมขอลองกินสดได้ไหม
กินสดเหรอรสชาติ
ถามเขาดิถามเขาดิ
ได้ ปุ๊บ นี่ ชาเขียวธรรมชาติ มันก็เฝื่อนๆเขียวๆอะนะ มันต้องเอาไปทำขบวนการของเขาก่อนทำการตากแห้งแล้วมันก็จะมีกลิ่นออกมา เอาไปผัด น้ำมันหอยน่าจะดี Welcome to the oldest bungalow ตอนนี้กานต์ก็พาทุกท่านเข้ามาชมบังกะโลที่เก่าแก่ที่สุดในย่านนี้นะคะ เขาบอกว่าสร้างขึ้นในช่วงสมัยที่อังกฤษเข้ามาสร้างอาณานิคมที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะ เขาบอกว่าที่นี่นะ เป็นบังกะโลที่สวยมาก ตอนนี้เขาก็ยังแบบอนุรักษ์และรักษาไว้นะคะ ให้คนเข้ามาเยี่ยมชมที่นี่ แล้วเขายังบอกอีกว่า บริเวณต้นชาที่เราไปดูกันน่ะ ช่วงที่อังกฤษเข้ามายึดครองที่นี่ใช่ไหมคะ นอกจากสร้างบังกะโลแล้วเนี่ย เขาก็เลยมาสร้างต้นชาที่เราเห็นอยู่ด้านนอก ซึ่งมีพื้นที่อยู่ 182 เฮกเตอร์ ความยาวนี้ประมาณ 2 กิโลเมตร แบบใหญ่มาก เขาบอกมัน huge เป็นไร่ชาที่ใหญ่มากจริงๆอะ ว้าว สวยมาก มีอายุราว100 กว่าปี ยังแบบเก็บรักษาไว้อย่างดีเลยอะ โหสวยมากเขาบอกณปัจจุบันนะคะก็ยังใช้พื้นที่แห่งนี้อยู่สำหรับไว้ต้อนรับคนใหญ่คนโตนะคะ สวยงามมากมีหน้าล่ะยังดูแบบ สมบูรณ์อยู่เลย โอ้มีห้องทำงานอย่างนี้ด้วย เราพาดูห้องโถงใหญ่ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นห้องรับแขก
So this bungalow built in 1875.
1875 ก็คือ 1875
149 years old.
ยังไม่เกิดเลยค่ะ
104.
ไปดูห้องถัดไปกันค่ะ เป็นการตกแต่งที่เรียบง่ายแต่ว่า ดูดี เปิดหมดเลย สมัยก่อนเขาก็จะใช้ไม้อะเนาะ ชอบห้องน้ำห้องนี้อ่ะ แม้แต่ห้องน้ำยังมีดีไซน์เลยค่ะ เท่าที่เดินมาก็มีนี่ห้องที่3ละ เนี่ยอุปกรณ์กีฬาก็ยังมีอยู่นะคะแต่อันนี้เขาไม่ให้ใช้แล้วแค่โชว์เฉยๆ สำหรับเพื่อนๆที่จะมาเที่ยวที่นี่นะคะสิ่งหนึ่งที่กานต์อยากจะเตือนก็คือว่าการจะถ่ายรูปสถานที่ต่างๆเนี่ยเราจะต้องสอบถามเขาก่อนนะคะว่าสถานที่แห่งนี้ถ่ายได้หรือเปล่าหรือใครที่นำโดรนมาอยากจะแบบถ่ายภาพมุมสูงอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องถามเจ้าหน้าที่ก่อนเพราะบางสถานที่เนี่ยเหมือนจะถ่ายได้แต่เรากลับถ่ายไม่ได้เพราะว่าในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยอาจจะมีโซนค่ายทหารอยู่หรือสถานที่ราชการบางโซนที่เขากลัวว่าโดรนเราเนี่ยเมื่อถ่ายขึ้นไปแล้วจะเห็นภาพพวกนี้นะคะแต่สำหรับใครที่เอาโดรนมา ณ เมืองอรุณาจันทร์บอกได้เลยว่าการเอาโดรนมาเอาเข้ามาได้นะคะ ไม่ติดปัญหาใดๆ แต่การจะถ่ายสถานที่ต่างๆ เพียงแค่ขออนุญาตหรือสอบถามเจ้าหน้าที่เขาก่อนเท่านั้นเองค่ะ
มีนกมาคุยด้วย ทำหน้าเซ็งจะตายมากเลย
โอ้ยนี่ด้านหลังที่ทุกคนเห็น ปกติเราจะเห็นต้นไทรอินเดียกันใช่ป่ะที่เขาปลูกกันต้นเล็กๆในกระถางกันอะเราไม่เคยเห็นต้นใหญ่เลยวันนี้มาเห็นของจริงแล้วด้านหลังนี่เอง ต้นนี้40 ปีต้องมี 50 ปีต้องมา แต่จะบอกว่า100 ปีไม่รู้ไม่กล้าพูด <laughs> กลัวไปหมดแล้วตอนนี้โหแต่ว่าต้นใหญ่มากอะ อันนี้ถ้าบ้านเราก็เหมือนศาลพระภูมิเนาะแต่ถ้าบ้านเขาอ่ะก็เหมือนแบบเป็น เทวสถาน ซึ่งที่นี่เขามีความเชื่อว่าโดนยี่ and พอลโลโดนยี่แปลว่าพระอาทิตย์พอลโลแปลว่าพระจันทร์ก็คือทางศาสตร์บ้านเราก็เหมือนหยินหยางเนาะทางจีนเหมือนหยินหยาง มีขึ้นมีลง ขอใช้เป็นศัพท์บ้านเราแล้วกันเนาะถ้าบ้านเราก็เหมือนศาลพระภูมิอย่างเงี้ย ตัวศาลเองเนี่ยเขาก็มีการบูชาสักการะในช่วงเทศกาล ซึ่งการบูชาของเขาเนี่ยก็คือการจุดธูปเทียนนะคะ แล้วก็มีการสวดมนต์เพื่อ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากธรรมชาติ นะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยมีชีวิตอยู่มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นการโปรเทคปกป้องพวกเขาให้อยู่เย็นเป็นสุข ปกป้องภยันอันตรายจากทั้งหลายทั้งปวงประมาณนี้ค่ะ ที่เขาอธิบายมาเนาะซึ่งหัวหน้าเผ่าเขาก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านหลังที่เราเห็น ซึ่งทางโซนนี้นะคะเขาก็มีทั้งพุทธ มีทั้งหินยาน มหายาน และก็ภูตผี ซึ่งในโซนภูเขาเหล่านี้เขาก็จะเชื่อเรื่อง จิตวิญญาณมากกว่าก็คือการบูชา ธรรมชาติ สำหรับมื้อเช้าวันนี้นะคะ ก็กินแบบง่ายๆ หลังจากมื้อเช้าเสร็จปุ๊บเราก็จะไปที่ดีลัง ระหว่างทางก็ใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมง ถ้าเราไม่แวะที่อื่นนะ อ๋อ ระหว่างทางเขาบอกว่า จะแวะไปดูสวนกล้วยไม้ด้วย เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ
ไหนสัมภาษณ์คุณอ๋องหน่อยซิว่ารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โหที่นี่ธรรมชาติสมบูรณ์มากนะฮะ มีต้นไผ่ต้นไม้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วก็นกเต็มไปหมดเลย อากาศสดชื่นมากแล้วก็มีกิจกรรมเยอะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือเราอาจจะปรับตัวกับอากาศไม่ได้ตอนนี้เริ่มเจ็บคอเริ่มไองั้นคนที่จะมารูทนี้ต้องแบบแข็งแรงนิดนึงแล้วก็เตรียมหยูกยามาให้พร้อมด้วยครับ
อย่างที่ว่า ทำตัวให้แข็งแรงก่อนเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ต้องแข็งแรงทุกทริปนะคะไปทานข้าวก่อน อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ตอนนี้นะคะ กานต์ก็อยู่ที่ Wild Mahseer ค่ะ ที่ Balipara
บาลีปา
Balipara Balipara ใหม่ <laughs> ดูมันมองหน้าดู เรามัวแต่ดูฝั่งนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันไปทางนู้นแล้ว มันขู่ใครอ่ะ
นี่ผมไม่เคยทันเลย
<laughs>
ผมไม่เคยทันเลย สะท้อนแสงเลย
ไม่ สิ่งที่คิดคือไม่ได้สนใจนก สนใจว่าจะมาถ่ายกับต้นไม้ <laughs> เราก็เลยใส่สีนี้มา โอ้โห ดูต้นนั้นดิ ไผ่ต้นนั้นใหญ่มากอะ
ที่ไม่ใช่ไผ่ไม่ใช่เหรอ คนละต้น โคตรมั่วเลย บ้าไปที่ตรงกลาง
<laughs> เองก็เชื่อ ไม่ ตอนอื่นก็เชื่อไง
ไผ่พ่อ แต่ไผ่ต้นไผ่ต้นใหญ่มาก
<laughs> เชื่อฉันด้วย เราแอบหลอกตากล้องไงว่าอันนั้นคือต้นไผ่
อย่าโง่จริงอันนี้
<laughs> ไม่ได้โง่จริงเขาเห็นหรอก ตลก ดูนั้นโดนตัด
เข้าของพี่อ๋องเลย
ไว้
ขาต้นขา
<laughs> อุ้ยเดี๋ยวจ้า
เข้าต้นขาพี่อ๋องเลยแหมยังไม่ทันคิดอะไรเลยเนี่ย
ใหญ่มากอ่ะ โอเค ลองดูก่อนลองดูก่อนไม่ได้ครึ่งตัว
ถ่ายคือถ่ายดี อื้อหือ
ได้ไหม
รู้สึกว่าฉันต้องการสิ่งนี
<laughs> เอาเหรอ
้
เอาไว้ๆสิ
โอ้พูดภาษาไทยเลยคือลูกฟิก
ลืมมะเดื่อป่า
มันเดือป่ามีอยู่สองฟิกเนี่ยมันจะเหี่ยวๆไง
ฟิกสด
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้มะเขือจามัว
อ้ยา
โอ้โห
ขายของ
อะไรคะ นี่เราตากล้องถ่ายรูป ได้ยินเสียงไหมคะตอนนี้ได้ยินเสียงไหม ได้ยินปะ ได้ยินเสียงไหมคะเสียงท้องร้อง ไม่ขำได้เหรอตา เหมือนการถ่ายเทพลัง เรารักฉัน เนี่ย เราก็คิดว่าแบบจะเป็นปลาที่มันหัวเราะอย่างเงี้ย
Ready?
Yeah, you're ready.
<laughs> Ready?
<laughs> Ready, yeah.
<laughs>
Ready, ready. Ready to rock and roll.